ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมในช่องอิสานอินดี้ style นะครับ วันนี้จะพาไปดูนะครับรถ ขุด นะครับ รถขุดสระนะครับ ไปชมเลยครับ
เขาจะ
เขาจะกลับแล้วนะเขารถมาไอ้นี่แล้วมาขนแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นู่นทุ่งนาตรงโน้นมีคนดูอยู่ด้วย มีคนอยู่ตรงโน้นตรงโน้น
เห็นไหมรถอ่ะ
ตรงโน้นเขา
มาดูเขาเอาขึ้น
ได้เขาจะเอาขึ้นแล้ว
เฮ้ยนี่ไงบีบีเขาขุดสระ
เราไปดูนะครับเขาจะเอาแมคโครขึ้นแล้วนะครับ
เขาจะ
โหควันดำเลย
นี่ กำลังจะเอาแมคโครขึ้นรถนะครับ เราจะมาดูวิธีการ เอาแมคโครขึ้นรถนะครับ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเร็ว อ้าว
เฮ้ยอยากเอามาใส่บ้าง
เดินลงไปเนี่ยข้าง ตรงนี้ นั่นแหละ ระวังเขาจะด่าเอานะ
ขึ้นไปตรงนี้อ่ะขึ้นแบบ นี้เลยอ่ะ เรามาขึ้นตรงนี้
อีกาสองตัว
ว้าวช่วยหนูด้วยมันจะโดนก้อนหินอันนี้หล่นใส่ทับแล้ว
ขึ้นได้ไหมล่ะ ขึ้นได้ไหมล่ะ ตกไปคอหักเลยนะ
โอ้ พ่อหนูไปดูว่าทางนั้น
ว่าแล้วมาทางนี้เห็นไหมบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายรถดิบ๊ายบาย
โอ้ยคนเยอะจริงๆ
นี่บ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย แปลกๆด้วย
แต่ปุ๊บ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 ด้วยอุ้ยไอ้รถ
ได้เวลากลับบ้านแล้ว มันยังไปได้เหรอ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ